โอ้สองแสบ
ดูมันดันเนี่ยมันคอดังควักควักควัก
<laughs>
เอาแล้วอ้า
เอาจิ๊กโก๋ลจิ๊กโก๋พร้อมแน่ครับเนี่ย
แรงเยอะนะ
แรงเยอะ
เอาแล้วเลโก้ล็อกกี้
ล็อกกี้
ได้ออกมาสนุกเลย
ได้สนุกเขาละงานนี้ ไปแล้วไหวไหม
ไปไปข้างหน้าไปเร็ว
ตัวใหญ่คือ
ล็อกกี้
ล็อกกี้
ล็อกสกี้ล็อกสกี้
ตัวผู้ตัวผู้
เออ
โอ้ยหลุดหลุด
เอาลูก เอาจับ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 
เอา โก้โก้
เอา ไปจับดิไปจับ
เข้าร้านแล้วเข้าร้านแล้ว
จ่าเอ็ม
เข้าร้านเข้าร้านพี่แอนแล้ว
จับไอ้ล็อกเลโก้ไว้ก่อนเลย
โอ้ยได้อาบน้ำเนี่ยแล้วเนี่ย
ไม่อาบอยู่แล้วแหละ
ป้าแม่จะเอาไปไหน
ไปจ่ายค่าอาบน้ำมาด้วยเด้อ
เดินเล่น
<laughs>
น้องไม่ได้ออกมาเดินเล่นนาน
อ่าไม่มีหลุดแล้วไม่มีหลุดแล้ว
คึกนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย ออกกำลังกายทั้งคนทั้งหมาแล้วงานนี้ ไปแล้ว โอ้โห ไหวไหม
อย่าวิ่งดิค่อยๆไป
เอาละ มาเราจะมารัดทางนี้
ไปข้างหน้าข้างหน้า
ไปเลยไปเลย
ด้านหน้าด้านหน้า
เอาอ้อมทางนู้นดีกว่าทางนี้ไปไม่ได้
ทำไมข้ามไม่เป็นเหรอ
ข้ามเป็นอยู่ค่ะแต่ตัวมันนี่
อืมจะรีบตรงไหน
ไปได้ไปได้
ไปให้ยาออกมายัง
ไปนะคะพี่พี่
ยังเลย
ไปไปถ่ายคลิปก่อนนะเขาเรียกเลย
อ่า เรียกเลยนะ
ก็จะไปด้วยเนี่ยจะไปขำกิ้งเนี่ย
ไปไปใส่เราจิ๊กโก๋ใส่แล้ว
ที่เดินลัดเลาะสวนนะคะ การลัดเลาะสวน ตามเลโก้กับล็อกกี้นะคะถึงไหนแล้ว
อ๋อจิ๊กโก๋พามาไหว้ปู่
มาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณจิ๊กโก๋จะสู้ไหวไหม
ไม่เป็นไรมีตัวช่วยไปแล้ว
อ่า
ไป พาเลโก้ล็อกกี้ไปไหว้องค์ปู่หน่อยคุณจิ๊กโก๋
อันนี้เป็นครั้งแรกของน้องไหมพี่ออกมาแถวนี้
ใช่ครับใช่ ครั้งแรกครั้งแรก
คึกมากเลยอะดู
อืมเปิดหูเปิดตาเนาะ
อุ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
ลื่นลื่น ดอกยางไม่มีโอ๊ยลื่น
รองเท้าไม่มีดอกยางด้วย
โอ๊ย
อย่าวิ่งนะลูกระวังล้มระวังล้ม
ลื่นลื่น
ระวังนะหมิวหมิว
สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ๆดูภาพบรรยากาศความน่ารักนะคะของเลโก้กับล็อกกี้นะคะที่ได้ออกนอกบ้านครั้งแรก
ดีใจดีใจ
ใช่ค่ะ ออกนอกบ้าน
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่ลานปูนะ
ไม่ได้ งานเข้า
โอ้ ขึ้นปูขึ้นปู
โอ้โอ้โอ้เอาละเอาละ งานเข้าละ ไหวไหม
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้ค่ะจับจับจับ
ปล่อยกลัวเขาวิ่งเตลิดไปที่อื่น
จะวิ่งไปถนนนะดิ
ไปแล้วไปแล้ว
จับไว้ดีกว่า
พี่พี่ๆดูดูสองแสบเราปีน
เขาอยากวิ่งเล่นออกกำลัง
อมกับน้ำมนต์จะเห็นจะเห็นน้องไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคันขา
เราออกมานี่เราต้องพาเขาไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
ใช่ไหวไหม
ถ้าจะพาไปอาบน้ำนะปล่อยให้น้องเล่นโคลนไปเลย
โอ้โห
นั่นแหละปล่อยอยู่แต่ว่าถ้าปล่อย
<laughs>
ดูดู
เชือกมันเขาจะ
ดูสองแสบนะคะพี่พี่
วิ่งไปเรื่อยไง
เขาก็จะวิ่งเล่นโคลนนั่นแหละเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำอยู่แล้วเล่นโคลนให้เต็มที่เลย
สนุกเขาเลย ถ้าพูดถึงว่าเขาได้มาออกมาวิ่งอย่างนี้บ่อยๆก็คงจะดีเนาะ
อืมปอดได้ขยาย
ใช่ได้ออกกำลังกายน้องก็จะแข็งแรง
อื มดีใจมากเลยนั่นน่ะ
ก็
ดูน้องดีใจมากเลย
โอ้
<laughs>
ก็คงจะเหมือนคนนี่แหละได้ออกกำลังกายมาวิ่งเหมือนเด็กๆเนาะ
ว่าไงว่าไงคะว่าไงคะโอ้โหรัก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 
อาบน้
พี่สุพี่สุโอ้โทรศัพท์โทรศัพท์
มา
ปาฟื้นปาฟื้น
ฮะ
โทรศัพท์โทรศัพท์
คลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ก็ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับล็อกกี้ ล็อกโก้
ขายแล้ว ด้านหน้า
เปิดหูเปิดตานะครับเปิดหูเปิดตาเด็กๆ
เหมือนเขาไม่เคยมาทางเนี้ยเขามาดมกลิ่นพิสูจน์กลิ่น
แต่เขาเคยมาอาบน้ำอยู่นะตรงเนี้ย
สไลด์สไลด์
ระวังนะลื่นนะ
เอออุทานอุทานอุทาน
วิ่งมั่วไปหมดเลย
ดีใจไง
นี่เก็บของได้แล้ว
ออกมาทุกวันไหมถามเขาไหม
สนุกไหมครับ
นี่นะครับ
สนุกไหมสนุกไหม จับหน้าเราไว้นะ
อืมไปละ
น่ารักมากนะฮะ
อือฮะ
เขาเขาจะแข็งแรงมากกว่าเดิมนะพี่นะถ้าได้ออกมาแบบนี้
ใช่ใช่ กล้ามกล้ามขา
มาทางนี้มาทางนี้
ออกกำลังกาย
ก็เหมือนคนเนาะได้ออกกำลังกายนะ
อืม
งานข้าวแล้วเย็นนี้ใครจะพาไปอาบน้ำ
อย่า
ไป
ยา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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยชอบแบบนั้น
เคยเห็น
เขาไม่เคยเขาไม่ค่อยได้เจอแบบนี้แน่เลย
อืม
บอกน้ำมนต์มาจัดการเลย
เอามานี่มานี่ไป เร็ว เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วเอาละ
ความจริงจิ๊กโก๋น่าจะจูงตัวนู้นนะ
ตัวใหญ่
ใหญ่แล้ว
ตัวนู้นมันใหญ่กว่า
แต่อันนี้ก็วิ่งแรงนะอ่ะลองถือตัวนี้ดู
สลับสลับอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ล็อกกี้ตัวใหญ่ล็อกกี้
ตัวใหญ่เนี่ยนะ
ที่เลโก้
ล็อกกี้
ตัวเล็กเลโก้
มาแล้ว
ไม่กินน้ำมันทำไมล่ะ
เลโก้แล้ว
หิวหิวหิว
ตัวใหญ่
เนี่ยมันดึงแรงนะตัวนี้เห็นตัวเล็กๆแบบนั้น
มาที่บ้านโดนนะ
เลโก้เหรอตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลโก้
เลโก้ไปแล้ว
พ่อปืนกับแม่ดาก็ช่วยกันนะคะ
เลโก้
ตามมาเข้าบ้านกัน
นั่งลง
ไปแล้วมาตรงนี้หน่อย
นั่งลง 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 นั่งลง
เออก็ได้อยู่ตรงนั้นแหละแล้วหนูขึ้นไป
อ๋อ no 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 ไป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  อุ้ยเขาจะคาบไข่เลขนะ เมื่อกี้เนี่ย
ลองดิลองดิลองดิ
เมื่อกี้เลโก้จะคาบไข่เลขนะเอามาลุ้นกันนะคะ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีลุง
เลโก้จะคาบไข่ได้เลขอะไร
แม่ประดาสามร้อย
เมื่อกี้หล่นลงไป
บรรยากาศล่าสุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปตลาดนะครับ ก่อนที่เราจะไปตลาด
หนึ่งเลขอะไรพี่พี่ดู เลขสี่ เลขสี่น้ำอีกลูกนึง สี่กับหก สองตัว
อ้าวจับไข่เหรอจับไข่เหรอ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ไข่ได้สองตัวแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าอันนี้
เลขอะไรเลขหนึ่งกับเลขอะไรเลขสี่
หนึ่ง สี่โอ้โหถ้าเป็นงวด
จับดิ
โอ้โห
ถ้าเป็นก่อนหน้านี้
เออ
โอ้โหหล่นเอาจับดิพี่คุณจิโก
ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ดูดิ
เต็มเต็มเลยอะ
สิบสี่นะคะพี่พี่
ออกไปแล้ว หรือจะออกอีก
อาจจะซ้ำก็ได้นะ
เออ
ไป
อ่า
มามามา
ไปไปพอแล้วพอแล้ว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันพันขาแล้วนี่
พอแล้วพอแล้ว โอ
อะไร
้
ไป
ไป ไปไปไปพอแล้ว
ไปนะ
ไป
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยเอาเรื่องเลย
เอาเรื่องเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ๆได้เห็นความน่ารักของเลโก้ล็อกกี้นะคะ
เนี่ยถ้าถ้าจับให้มันสั้นๆแบบนี้น่าจะง่าย
เมื่อสักครู่นี้ นะคะเขาไปจับไข่นะคะ ตรงหน้าแม่โสระพีโสระดานะคะ ได้เลขมาหนึ่งกับเลขสี่นะคะ
พันขา
ก็ฝากพี่ๆทางบ้านด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เงียบสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก อากาศที่ต้นค้อนะ ต้นค้อหน้าลานปู่